ทาสีห้องครับ แต่งตัวเต็มยศเลย มิมี่แต่งตัวเต็มยศเลยทาสีห้องตัวเองทดลองพื้นสีขาวก่อน จากนั้นจะถ่ายเป็นสีฟ้าอ่อนๆสีฟ้าคราม ใช่ไหมน้องมี่ไปเลือกสีเองเลยวะ
เลือกสีเองเลย
น้องมี่ไปเลือกสีเองเลยเอาไป
ไม่เอาสีชมพูก็ตอนเพราะว่ามันดูมุ้งมิ้งไปแล้วมันก็ตอนกลางคืนปิดไฟมันอาจจะเป็นสีแดงก็ได้
ทำไมไม่เอาสีแดงอ่ะเพราะอะไร
มันก็ที่ไม่เอาสีแดงก็สีชมพูมันหวานไปแล้วมันก็น่ากลัว
อ๋อ อันนี้เป็นรองพื้นสีขาวก่อน เบาๆช้าๆช้าๆฝึกไว้
ผิดทาง
อันนี้ห้องมิมี่ ห้องมี่เล่นจนเละทาสีใหม่ชั้นสอง
ไม่ใช่พี่ม่อนระบายสีด้วยตอนเด็ก
เนาะ พี่ม่อนชั้นล่างมิมี่ชั้นบน อ่ะ
โอ้ no
เฮ้ยเดี๋ยวเลอะ
เลอะนิดนึงไม่เป็นไรหรอกมันสีขาวเหมือนกัน
ผ้านะ ชั้นสองนี่น้องมี่สบายเลย ลมเย็นเลย